สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปาย สวัสดีซุมหมู่เจ้าเต้าดาก สุผู้สุคน มื้อนี้เฮาสิมากินหมากระทุ ติดลูกติด ติด ติด เออ เอาไว้ หมูหมากระทุ เอา นี่สแต็กวะเนาะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ จัดไปเมนูหมากระทุ
แม่ มาดูลีลาครับ อื้อหือ มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้เลยครับ โอ้ เอา แม่เจ้า จะได้แดกไหมวันนี้ อื้อหือ เนี่ย มันต้องอย่างนี้ โอ้ มีตีลังกา โอ้โห เจ้ มันต้องอย่างนี้ โอ้ ให้มันได้อย่างนี้ไอ้หนู โอ้โห โอ้โห เอาแล้วครับ โอ้โห
บรรยากาศแลงๆ ครับพี่น้อง มาเด้อ มากินเนื้อย่างนำกันครับ มาเด้อพี่น้อง หมากระทุหมูกระทะเด้อครับมื้อนี้ จักสุกบ่สุกแล้วพี่น้อง ฟ้าวกินไม่ได้คำ
ประมาณนี้หิวพี่น้อง มาเด้อ กินนำกัน
โอ้ อื้อหือ เมนูช่างสุดยอด โอ้ สุดยอดมากเลย โอ้ บรรยากาศก็ได้ โอ้ เอาว่าแต่ทันทำไมนะ สั่นทำไมนะ โอ้โห สั่นเหลือเกิน โอ้ เอาสักกรึบไหม โอ้ย เผื่อมันจะหายสั่นพ่อหนุ่ม
เบิ่งนะครับ คำยังไง ยอด ผักกับ ผักกับ
กินได้ปะ โอ้โห
ยอด
มาเด้อพี่น้อง พี่น้องป้องปาย พี่น้องแมว สุกแล้วครับเนื้อหมู กินเนื้อย่าง รีแซบพี่น้องรีแซบ อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าแล้วครับ
สองห่วงน้ำก้น
น้องป้องไปโอ้ อยากบอกอยู่พี่น้อง รีแซบ เนี่ย ปลาหมึกปลอมครับ ปลาหมึกปลอม รีแซบก็เลย เติม น้ำจิ้ม ขออภัยเด้อพี่น้องหัน เฮ็ดให้อยากน้ำ ปลาหมึกนี่ครับ เอาใกล้ๆให้พี่น้องเบิ่ง เนื้อย่างนี่ก็สิเมนูธรรมดาอยู่แต่ว่าความพิเศษก็คือ กินอยู่ ทุ่งนาครับ บรรยากาศมัน ได้กว่าอยู่ในร้านอยู่แล้ว ขาดบ่ได้ครับ สุดยอดดีพี่น้อง เดี๋ยวภัตตาคารบ้านทุ่งครับ คารบ้านทุ่ง ไฟกำลังเดือด ไฟกำลังได้ โอ้ เนี่ยพี่น้อง นี่จะเป็นปลาดอลลี่ครับปลาดอลลี่ ขาดแตะเบียร์เนาะเพิ่นบ่ให้ขายช่วงนี้ งด <laughs> ขอชิมปลาดอลลี่ครับ เนื้อนิ่มสุดยอด ยืนกินปัน กันยังไงพี่น้อง <laughs> ขออภัยหลายๆเด้อ โอ้ไฟกำลังแห้งครับ ดูปลาซีเกียม
มาเด้อครับ มาเสียบกินน้ำกันครับ เนื้อย่างเขากินอยู่นะ ว่า จับปลาหนึ่งบะหมี่ก็
เนื้อย่างอาจจะเป็นเมนูธรรมดาทั่วไปครับ ตัวพิเศษที่กินอยู่นะนี่เนาะ
กินอยู่เซกับบ่เสียบต่อกินอยู่นะเด้อครับพี่น้องเอ้ย บ่เสียซื้อไปกินเมืองรถอยู่นะ
น่ะ ทำนี่ ปลาดอลลี่ คลุกเล็กน้อยครับ คลุกน้ำจิ้มเล็กน้อย คลุกไปคลุกมา สุดยอดเลยครับ บรรยากาศ ได้ อากาศได้
แซ่บครับแซ่บครับ
แซ่บเสด็จ แซ่บอีสาน
มาเลยครับมากินน้ำกันนี่ฮ้อนๆนี่ ผมเบิ่งผมกินในเบิ่งวันแซ่บบ่แซ่บปานใด เบิ่งเลยครับ ยอด
เอาแล้วครับวันนี้
มาแล้วนะครับคำแล้วบ่เห็นหุ่งแล้วต้องเปิดแฟลชกินกัน
นี่ครับ เมนูบ้านๆ ไฟกำลังดีครับ เหงื่อแตกครับเพิ่งกินทั้งเหงื่อแตกโอ้นี่พี่น้องเนาะ โอ้ย
แซ่บทั้งหมด
ทีเด็ด
มาเลยครับ
77ดาว
ยอด
อย่างมาตั้งที่ได้ลวกเอาแล้วครับมัน ทีเด็ด77ดาว บรรยากาศณทุ่งนา ไทยบ้านเร่ร่อน มาเด้อมาเด้อได้ข้าวแลงกินไปซุ้มหมูเจ้าดาวดาก นี่แหละครับถาดนี่จักสิเบิดบ่เบิดบุนี่ สองคนนี่แหละเอา อาหารเย็น โอ้ยเหงื่อแตกสัดๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งสัดออกสัดออกอยู่
เหียแตกก็พี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งฮ้อน
ถึงแซ่บถึงฮ้อนเอา
พอปานกัน
ปุ่นโอ้ย
เบิ่งกันกินหมดพี่น้องต้องสดเอานี่แซ่บสาใจนี่ เป่าจากนั้นฮ้อน
สำหรับคลิปนี้เด้อพี่น้อง คือสิต้องเอาลาปาจากกันไปแล้วมื้อนี้ เนื่องด้วยว่า ฮ้อนบักคักหาแต่ว่าแซ่บพี่น้องเบิ่งดูนะ มันโซโล่ให้เบิ่งพี่น้อง สิจากกันด้วย จังหวะนี้นะครับ ได้ ยอดครับ ฝากพี่ฝากน้องฝาก เข้ามาเบิ่งกัน กดไลค์ ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ ลาไปก่อนครับ